ดูต้นไม้ออกควันลูก ว้าว ต้นไม้มีควันด้วยนะ Yeah.
Mommy happy.
Yeah ดูต้นไม้ออกควันด้วยนะ
Wow, my bubble.
Yeah. ดู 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 ดูต้นไม้ออกควัน หลบ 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 ต้นไม้ออกควัน ไหนเอาบับเบิ้ลออกก่อน มามีถ่ายรูปว่าต้นไม้ออกควัน มันออกควันแบบนี้นะเนี่ย
Oh, beautiful. Beautiful, beautiful.
ไม่ มันออกควันแล้วนะ โอ้ ต้นไม้ออกควันแล้ว โอ้ ดูมันหักนะ กิ่งนี้มันหักก็ออกควันเหมือนกันเนี่ย
Sorry, Mommy.
It's okay, baby. Wow, it's beautiful.
Daddy.
ดู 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 ต้นไม้ออกควัน ว้าว
Wow.
โอ้ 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 เวลามันบานแล้วควันมันพุ่งออกมานะลูก No อย่าเพิ่งเล่นบับเบิ้ล โอเค ดูต้นไม้ออกควันก่อน โจเซฟ อย่าเพิ่งเล่นบับเบิ้ล มามีบอกนะ โจเซฟครับ อย่าเพิ่งเล่นบับเบิ้ลลูก ให้มามีดูควันก่อน เห็นไหม มันออกควันนะ เบบี้ครับ อย่าเพิ่งเล่นบับเบิ้ลลูก มามีดูควันก่อน เห็นไหม เห็นควันมันไหมเนี่ย มันออกควัน ต้นไม้ออกควัน มันออกควันเพราะว่ามันตูม เวลามันบานออกมา ฝุ่นละอองมันก็เลยออกมาเนี่ย เห็นไหม ฝุ่นละอองในดอกไม้เนี่ย ฝุ่นเกสรมันหรือเปล่า เกสรมันพุ่งออกมาเนี่ย เห็นไหม มันตูมอยู่ใช่ไหม เวลามันบานน่ะ เกสรมันก็พุ่งออกมาเนี่ย โจเซฟไม่เล่นบับเบิ้ลลูก ให้มามีถ่ายรูปดอกไม้ก่อนเนี่ย ถ่ายรูปควันให้ยายดู โอเค
Bubble is high. Mommy, mommy, mommy.
ครับ
Bubble is high.
โอ้ bubble so bubble high. Bubble is high. โอ้ย